สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับ อยู่กับผมนะครับกับ POSTMEDIA CM Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่กับ GPX DRONE นะครับสกูตเตอร์สายพันธุ์ไทยนะครับ กับความร่วมมือกับไต้หวันนะครับ SYM นะครับ กับพิกัดเครื่องยนต์ 150 cc นะครับ เท่ไปเลยนะครับ มีหลายสีนะครับ มี 3 รุ่นย่อยให้เลือกนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง GPX แสงชัยนะครับ สาขาแยกสนามบินนะครับ ตรงข้ามกับโลตัสนะครับ เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่แล้วก็ รถให้เรา ทดสอบ เจ้า GPX DRONE ตัวนี้นะครับ ก็มาด้วยพิกัด 150 cc นะครับ 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ กับสมรรถนะเครื่องยนต์นะครับ เทคโนโลยีจาก SYM นะครับ ระบบส่องสว่างของเขาก็เป็นแบบ Full LED นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ จะมากับไฟ Daytime Running Light นะครับ ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวในรูปแบบ Y shape นะครับ แบบคว่ำนะครับ พร้อมดีไซน์ ตำแหน่งไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำแบบแยกชิ้นนะครับ มีไฟหน้ารวมกันทั้งหมด 10 ดวงนะครับ ให้ความสว่างความงามทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ แผงหน้าปัดก็จะเป็นนะครับระบบ Full Digital นะครับ LCD Meter นะครับ สามารถปรับตั้งค่านาฬิกาหรือเซ็ตทริปการเดินทางได้นะครับ เบาะนั่งมีขนาดกว้างนะครับ สัมผัสหนานุ่มในดีไซน์สปอร์ตนะครับ เก็บ สัมภาระใต้เบาะ ใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบนะครับ
ตอนนี้เป็นตัว Midnight Blue ครับ หรือว่าตัวท็อปเนาะ
ตัวท็อปอ๋อเป็นตัวท็อปเลย
ครับผม ใช่ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 70,800นะครับ
8,800นะ
ครับผม
70,800 บาท
ใช่ครับ ตอนนี้ยอดจองถล่มทลายมากเลยครับ
ทำทลายนะ
ใช่ครับ
เป็น นี้
ครับผม ตัวนี้จะเป็นตัว
อ่ะ
keyless
คีเลตพี่
นะครับ กุญแจมีรีโมทนะครับ
อืม
ครับผม เราถ้าใช้ทุกครั้งเราต้อง กด ปุ่มล็อกทุกครั้งครับ
ก็กดปุ่มล็อกตรงนี้
ใช่ครับ ใช่
ตึบ
ครับเราก็เปิดสวิตช์กุญแจเนาะ
อือฮะ
ตอนนี้เลย ครับผม
อ๋อหน้าปัด
หน้าปัดจะมีวัดรอบนะครับ แล้วก็วนแบตเตอรี่แล้วจับเวลานะครับ และเกจน้ำมันนะครับ มันจะมีจับบอกทริปจัดทริปได้หนึ่งทริป คือตัวนี้นะครับ
อืม
สามารถ reset ได้นะครับ กดตัวนี้ค้างไว้ แล้วก็ reset ครับผม
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือ oil ครับ คือตัวบอกเช็คระยะ
ครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ total ก็กิโลทั่วไปเนาะครับผม
อันนี้ไม่มี อ๋อใช่มันไม่มีไฟบอกเกียร์ลืมไป
ไม่มีครับมันเป็นต่อออโต้ครับผม
<laughs> เป็นออโต้ โอเค
ตัวนี้ก็มีไฟฉุกเฉินเนาะ
มีพาสมี
ครับผม
อ๋อ
off run เนาะ
มี off run เนาะ
ใช่ครับ
นี่สตาร์ทเครื่องนะ
ตัดเครื่อง ไฟหน้าจะเป็นไฟ Full LED นะครับ
เป็น Full LED
ใช่ครับ จะมีไฟพาร์ทด้วยนะครับ
โอ้ สวยเลย
ใช่ครับ เปิดเบาะใช่ครับมันจะตัวนี้มาตรฐาน
มาตรฐาน ต่างประเทศ
ต่างประเทศนะครับ เปิดเบาะ ปิดกุญแจมานี่นะครับ
บ้านเราชอบจอดแล้วก็เปิดฝาเติมเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่มันต้องให้ลงรถ
แต่มี ใช่ครับมีข้อดีข้อเสีย
เนี่ย
เวลาเปิดน้ำมันก็งานตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วก็บีบมา ครับผม
อันนี้เติมน้ำมันก็แก๊สโซฮอล์
แก๊ส ครับผม แก๊ส295ครับ ถังน้ำมันบรรจุได้7 ลิตรครึ่ง7 จุด
7.5
ใช่ครับ
7.5ก็เป็นแบรนด์ที่จับมือกับ SYM นะ
ใช่ครับ
ไต้หวัน
ใช่แต่ตัวนี้จะมีตัวชาร์จแบตมือถืออยู่ด้านใต้นะครับ
นี่
แต่
ก็พอสมควรเนาะใส่อะไรได้หน่อยโอเค
ใช่ครับ ใส่น้ำ โออิชิได้ขวดหนึ่งครับ
ใส่โออิชิได้ขวด
ครับผม
มีขาตั้งคู่มาให้
ใช่ครับ
เป็นดิสเบรก
หน้าหลังครับ
หน้าหลังเนาะ
ใช่ครับ
หลัง1 pot
หนึ่งขวด
ดิสหลัง1 pot 1 pot
จะเป็นเบรกโคมไบเบรกครับ
อันนี้ระบบระบายความร้อน อากาศนะพี่
หม้อน้ำครับ
หม้อน้ำเนาะ
ใช่ครับหม้อน้ำอยู่ด้านนี้
มีหม้อน้ำอยู่เนาะ
ท่อเสียสวยเลยโช้คหลังคู่เนาะปรับ
ปรับ
ความหนืดได้
แขนอ่อนครับ
แข็งอ่อนนะ
ใช่ครับ
ปรับความแข็งอ่อน
แต่ให้ดีต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้เนาะ
ไม่มี preload นะ มีไหมมี preload ไหมไม่มี preload มีแค่ปรับความแข็งอ่อน
ใช่ครับ แต่ให้สุดต้องใส่โอลิง
อ๋อนะ ล้อแม็ก
ครับ
เนาะ ยาง
ยังวีระเบอร์ครับให้มาครับครับผม
วีระเบอร์นะครับวีระเบอร์
110 80 14ครับ ครั้งต้องกดล็อกทุกครั้งครับ
ทุกครั้งเมื่อผูกกดล็อก
ใช่ครับแล้วก็ เปิดสวิตช์ ครับผม
ก็เปิดสวิตช์ไป
ครับ แล้วก็
ตอนเราจะสตาร์ทก็ต้องบีบ
ปิดเบรก
เบรก
แล้วก็กด
เบรกซ้ายหรือเบรกขวาพี่
ข้างไหนก็ได้ครับใช่ครับ
ข้างไหนก็ได้นะ เสร็จปุ๊บก็กด
อ่า
ไอ้นี่มันอืดๆวินเทจนะ
แต่ว่าเราออกตัวมันจะตื้อๆ
ใช่ใช่ตอนออกตัวมันจะตื้นๆนิดนึงอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือไฟแนนซ์กับกรุงศรีเหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ก็เลยเนี่ยไปละเลยไอ้ที่ลงทะเบียนผ่าน
ได้อยู่นะ
เอาได้อยู่เหรอ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะได้จนถึงที่ไหนครับ20 มกราคมคือก็จริงๆมันก็เงื่อนไขเหมือนกับงานมอเตอร์โชว์นะ โอเคเลย สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูตัวเป็นๆนะครับมาทดลองดูได้นะครับที่ศูนย์ GPX นะครับทั่วประเทศนะครับ สำหรับที่นี่ก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาทดลองกันได้ที่ศูนย์ GPX แสงชัยนะครับ ก็อยู่บริเวณแม่เหียะเนี่ยนะครับถนนเชียงใหม่หางดงนะครับตรงข้ามโลตัสนะครับ มาชมกันได้ครับ เขาก็จะแบ่งมาเป็น3รุ่นย่อยนะครับก็เริ่มต้นที่รุ่น Standard นะครับ 65,900 นะครับแล้วก็จะมารุ่น Keyless นะครับ 69,800 นะครับแล้วก็จบด้วย Keyless S นะครับ 70,800 บาทครับ ตารางผ่อนก็ตามนี้นะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับคลิปต่อไปเราจะ รีวิวการขับขี่นะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า ขับขี่มีความรู้สึกยังไงนะครับติดตามกันได้ใน คลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ คลิปทดลองขับครับ งั้นคลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีชาวโลก